สวัสดีครับ พบกับช่องหวยลาวอาจารย์เสือนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนา วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นสูตรตารางพารวยนะครับ สูตรตารางพารวยวันนี้อาจารย์เสือก็จะให้เน้นเด่นที่ตารางนะครับ สี่ มี สี่ มี ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เน้นไปที่ สี่ นะครับ จะจับกับตัวอื่นก็ได้ครับ จะไม่จับที่อาจารย์เสือให้ก็ได้นะครับ ก็จะมี สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ เจ็ด แปด นะครับ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด แล้วก็ หก แปด นะครับ มาดูสามตัว สามตัวก็จะให้ไปที่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด ห้า เก้า แปด หก เช่นเคยครับ สูตรตารางพารวยอาจารย์เสือก็จะเน้นมาให้เหลือ ห้า หางนะครับ ก็จะมี สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็ ห้า แปด หก แปด แน่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีครับ มีเงินใช้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านทุกๆท่านครับ อย่าลืมด้วยครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องหวยลาวอาจารย์เสือนะครับ สนับสนุนแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจหาแนวทางดีๆมาฝากทุกๆท่านครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ